พี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ การแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทย ในวันอาทิตย์วันนี้นะครับนำโดย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและตัวผมนะครับประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับ ผู้ร่วมแถลงในวันนี้นะครับ เป็นผู้แทนจากพรรคชาติไทยพัฒนานะครับซึ่งนำโดย นายวราวุธศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ นายอนุชาสะสมทรัพย์ รองหัวหน้าพรรค นายประภัสโพธสุทนเลขาธิการพรรค นายนิกรจำนงผู้อำนวยการพรรค และนายภานุพัฒน์สะสมทรัพย์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดนครปฐมนะครับ ครับก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับการหารือสืบเนื่องนะครับในการหาทางแก้ไขวิกฤตและทางออกของประเทศร่วมกันนะครับขอเชิญท่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับได้กล่าว ผลของการหารือครับเชิญครับ
พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านทุกคนครับ ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้ติดตาม การทำงานการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทย เกี่ยวกับการหาแนวทางนะครับในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล ต้องเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพนะครับ หลังจากที่พรรคเพื่อไทย ได้รับมอบภารกิจจากพรรคก้าวไกลนะครับพรรคแกนนำ การจัดตั้งรัฐบาลที่ทำหน้าที่ เสนอ ผู้ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเข้าสู่การพิจารณาของ รัฐสภา และไม่ได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา ทางพรรคก้าวไกลก็ได้ส่งมอบภารกิจนี้ให้เป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยเองภายใต้การร่วมมือของ8พรรคร่วมการจัดตั้งรัฐบาลที่เราดำเนินการร่วมกันมาตลอด ก็ได้ปรึกษาหารือมีมติร่วมกันผมขอยัดเน้นย้ำนะครับเป็นมติของ8พรรคร่วม ที่ มอบหมายและกำหนดแนวทางให้พรรคเพื่อไทยมาดำเนินการในการที่จะ แสวงหา เสียงสนับสนุนในรัฐสภา แนวทางที่1นะครับ ภายใต้312ที่นั่งของ8พรรค ไปพูดคุย ไปหาแนวทาง ไปหาเสียงกับท่านสมาชิกวุฒิสภา นะครับซึ่งเราก็มีคณะทำงานของพรรคเพื่อไทยดำเนินการในเรื่องนี้ไปนะครับ แนวทางที่2ให้พรรคเพื่อไทยดำเนินการ แสวงหาพูดคุยหาแนวทางที่จะได้เสียงเพิ่มจากพรรคการเมืองอื่นๆในสภาผู้แทนราษฎรหมายถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งแนวทางนี้ ทางพรรคเพื่อไทยเองเห็นว่าเป็นแนวทางที่สำคัญ ต้องทำในนามของพรรคการเมือง เราจึงเชิญพรรคการเมืองต่างๆที่มีอยู่ในสภานะครับที่มีอยู่ในสภา เข้ามาพบปะพูดคุยเพื่อ ให้พรรคการเมืองต่างๆนะครับได้แสดงความคิดความเห็นเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลภายใต้8พรรคร่วมของเรา ว่ากรณีที่เราจะ ได้รับเสียงสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีหรือร่วมรัฐบาลเนี่ยแต่ละพรรคมีแนวทางแนวคิดอย่างไร เพราะส่วนหนึ่งเราทราบข่าว จากสื่อมวลชน จากแถลงการของแต่ละพรรคในจุดยืนของแต่ละพรรคไป ตรงนั้นเองก็ยิ่งเป็นข้อมูลนำเข้านะครับที่เราเองต้องนำมาพิจารณามาสอบถามมาพูดคุยกันในข้อเท็จจริงระหว่างคณะกรรมการบริหารของพรรค วันนี้ผมต้องขอบคุณทางพรรคชาติไทยพัฒนานะครับซึ่งนำโดยท่านหัวหน้าพรรควราวุธศิลปอาชานะครับรักษาการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคณะซึ่งประกอบด้วยท่านรองหัวหน้าพรรคนะครับท่านเลขาธิการพรรคผู้อำนวยการพรรคและก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคชาติไทยพัฒนาให้เกียรติกับพรรคเพื่อไทย อย่างดียิ่งนะครับได้มาพบปะพูดคุยกัน ผมเน้นย้ำครับเราใช้แนวทางที่8พรรคร่วมได้มอบหมายภารกิจให้เรา ไม่ใช่เป็นการเชิญมาเพื่อจัดตั้งรัฐบาล แต่แนวทางว่าเราจะมีแนวทางที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างไรนะครับ รายละเอียดการพูดคุยนะครับ ผมจะขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนได้ให้ท่านหัวหน้าพรรค ชาติไทยพัฒนาได้กรุณานำเสนอนำเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชน ด้วยความขอบคุณครับ
เชิญเลยครับ
ครับขอบคุณพี่หมอครับ ครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้พวกเราชาวพรรคชาติไทยพัฒนาต้องขอขอบคุณนะครับทาง พรรคเพื่อไทยโดยท่านหัวหน้าพรรคและผู้บริหารพรรคที่ ได้ให้เกียรตินะครับเชิญเรามาหารือพูดคุยกัน จริงๆแล้วการพูดคุยกันในวันนี้นะครับผมเรียนว่าเป็นการตอกย้ำถึงจุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนาที่เราได้พูดไว้ตั้งแต่ช่วงการเลือกตั้งและตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่มีการก่อตั้งพรรคชาติไทยพัฒนาขึ้นมา ต้องเรียนว่าการที่จะทำงานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะในมิติใดบริบทใดก็แล้วแต่แนวทางแนวนโยบายจะต้องไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งพรรคชาติไทยพัฒนาพวกเราได้เน้นย้ำนะครับจุดยืนข้อหนึ่งที่สำคัญของเราคือการทำงานเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนคนไทยที่เทิดทูนสักการะของพวกเราทุกๆคน ดังนั้นหนึ่งในประเด็นสำคัญที่เราพูดถึงก็คือว่าการที่เราไม่แตะต้องไม่แก้ไขไม่ยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 นั้นเป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญที่พรรคชาติไทยยึดไว้ ตลอดจนรวมไปถึงแนวทางทัศนคติ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่สำคัญยิ่งของประเทศไทย ดังนั้นถ้าหากว่าแนวทางนะครับของพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่ มีแนวคิดเช่นเดียวกับชาติไทยพัฒนาคือเราไม่ไปแตะต้องมาตรา 112 ไม่แก้ไขไม่ยกเลิกและมีแนวทางทัศนคติในเชิงบวกนะครับเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น เราสามารถมาพูดคุยทำงานกันได้ แต่ถ้าหากว่ามีพรรคการเมืองใดนะครับมีแนวทางที่แตกต่างไปจากนี้หรือคิดเห็นไม่ตรงกับเราเราก็จะแยกย้ายกันทำงาน ดังนั้นวันนี้ถ้าหากว่าสมมุติว่านะครับวันนี้ต้องเรียนอย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้กล่าวเมื่อสักครู่ว่าไม่ใช่พูดถึงการจัดตั้งรัฐบาลนะครับไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้แต่ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งมีแนวทางคล้ายกันกับพรรคชาติไทยพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องสถาบันเกี่ยวกับเรื่องมาตรา 112 นั้นถ้ามีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะครับพวกเราชาวพรรคชาติไทยพัฒนาก็ยินดีที่จะสนับสนุนแต่ การทำงานของพรรคเพื่อไทยนั้นจะต้อง ไม่มีพรรคการเมืองใดที่มีแนวคิดที่แตกแยกออกไปจากที่พวกเราคิดอยู่ ถ้ามีพรรคการเมืองใดนะครับมีแนวคิดแตกแยกออกไปนั้นก็คงจะแยกย้ายกันทำงานนะครับไม่ได้คงจะไม่ได้ทำงานร่วมกันนะครับก็อันนี้ก็เป็นสาระสำคัญที่ได้พูดคุยกันในวันนี้นะครับ
มีคำถามไหมครับเชิญครับ
ถ้าพรรคก้าวไกลลดเงื่อนไข 112 อะครับพรรคชาติไทยพัฒนาจะร่วมกับพรรคเพื่อไทยได้ไหมครับ
นี่คือสิ่งที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับว่าสิ่งที่สำคัญมีทั้งประเด็นเรื่องการแก้ไขและการยกเลิกมาตรา 112 ที่เราจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว และผมได้พูดต่อด้วยว่าคือทัศนคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งในส่วนของชาติไทยพัฒนาและผมเชื่ออย่างยิ่งว่าพรรคเพื่อไทยเช่นกันนั้นเราทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ เรียกว่าพรรคตั้งกันขึ้นมาเลยทีเดียวเรามีแนวทางที่คล้ายคลึงกันนะครับถ้าหากว่าพรรคการเมืองใดมีทัศนคติในเชิงบวกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ผมคิดว่าก็พูดคุยกันได้นะครับ
เชิญครับเชิญครับ มีเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับ
ครับถามไปหมดแล้ว
ชาติไทยพัฒนาแถลงข่าวที่ไม่มีใครถามเลยเนาะ
ต้อง
แต่เงื่อนไข
คือ จริงๆเราไม่ได้คือพรรคชาติไทยพัฒนาเราไม่ได้จะเลือกที่รักมักที่ชังพรรคนั้นพรรคนี้นะครับเราเพียงแค่บอกว่าถ้าทุกพรรคที่ทำงานร่วมกัน แล้วมีในเรียกว่าทัศนคติแล้วก็มีแนวนโยบายไปในทิศทางเดียวกันเรายินดีที่จะยกมือให้ในการทำงานในฐานะที่เขาจะเสนอทางพรรคเพื่อไทยนั้นจะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับ
แต่เงื่อนไขที่ สถาบันยังไงคะ
ผมคิดว่าพรรคชาติไทยพัฒนาเราก็พอจะประเมินได้ณระดับหนึ่งแต่ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนจะสามารถประเมินได้ดีกว่า นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าพรรคชาติไทยมีเรียกว่ามีอคติหรือว่ามี bias อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมคิดว่าพี่น้องประชาชนสาธารณชนก็จะเห็นได้แล้วนะครับตัดสินใจกันเองได้นะครับ
แล้วตายครับเชิญ
แต่แม้คือเท่าที่ฟังมา2วันเนี่ยค่ะคือแม้แต่หลายๆพรรคก็พูดตรงกันเลยว่าคือ112ก็คือไม่เอาสำหรับก้าวไกลแล้วก็เมื่อกี้คุณวราวุธบอกว่าแม้แต่ทัศนคติเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคกับก้าวไกลที่จะทำให้ร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยไม่ได้กับอีก7พรรคไม่ได้ อันนี้คือมันจะเหมือนเป็นการดันก้าวไกล ไปเป็นฝ่ายค้านเหมือนอย่างที่มีการตั้งข้อสังเกตมาช่วงวัน2วันนี้เลยไหมคะ
ก็ต้องเรียนว่าอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับทำงานด้วยกัน มันต้องคิดไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าทำงานด้วยกันแล้วคนหนึ่งคิดอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งคิดไปอีกทางหนึ่งซึ่งอยู่กันตรงกันข้ามเลยนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็คงทำงานด้วยกันไปไม่รอดนะครับดังนั้นชาติไทยพัฒนาถึงได้บอกว่าถ้าหากว่ามีพรรคที่แนวคิดมีเช่นนี้นะครับแล้วก็ได้จัดนี่คือสาเหตุที่ตั้งแต่แรกมาจนถึงวันนี้เนี่ยชาติไทยพัฒนาเราไม่เคย เยื่อนออกจากจุดยืนตรงนี้เลยแล้วเราก็พูดตั้งแต่ถ้าผมจำไม่ผิดคือวันที่16พฤษภาคมที่มีสื่อมวลชนถามผมที่ ตอนข้างหน้าครม.ผมบอกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นก็ชาติไทยพัฒนาเราก็ยินดีทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ว่าถ้าจะทำงานด้วยกันต้องมีแนวคิดมีแนวนโยบายที่ตรงกัน
ผมตอบเพิ่มเติมประเด็นนี้นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจคลาดเคลื่อน คำถามคือคำตอบของแต่ละพรรคที่เราได้รับมาเนี่ย นะครับจะเป็นการผลักดันให้พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านหรือไม่ นะครับ ตรงนี้ต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับเราดำเนินการตรงนี้ภายใต้เงื่อนไขของ8พรรคให้เรามาดำเนินการ ข้อพิจารณาทั้งหมดนะครับคำตอบที่เราได้เนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการการพิจารณา ในชั้นของ8พรรคร่วม เราจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปพูดคุยกัน8พรรคร่วมเห็นอย่างไรนะครับมันอยู่ตรงนั้นมากกว่านะครับไม่ใช่เป็นกระบวนการและไปผลักดันนะครับ
เชิญด้านหน้าก่อนครับแล้วต่อด้วยไทยรัฐครับเชิญครับ
บอกครับคุณคำถามของคุณพิธาที่ถามว่าพรรคเพื่อไทยจะเอายังไงกันแน่นะครับแล้วก็เหมือนมีการตั้งคำถามว่า เหมือนมีการจะยืมปากให้กับพรรคอื่นๆมาเพื่อที่จะบีบให้พรรคก้าวไกลนะครับไม่อยู่ในสมการของการจัดตั้งรัฐบาลจะตอบ
ตอบได้ง่ายครับเพราะเพื่อไทยเองทำงานเปิดเผย เราไม่มีลับลมคมในกับเพื่อนเรานะครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยเมื่อท่านพรรคก้าวไกลส่งมอบภารกิจให้เรา เราเริ่มต้นในการพูดคุย8พรรค ข้อเสนอ3ข้อที่8พรรคให้เรามาทำงาน ข้อเสนอ3ข้อให้แนวทางพรรคเพื่อไทยมาเรามาทำงานตามนั้น นะครับเรามาทำงานตามนั้นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดตรงนี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการนะครับ ถ้าถามว่าเพื่อไทยจะเอาอย่างไงแน่เนี่ยก็ต้องหลังจากที่เราทำงานทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย จาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในนามพรรคการเมืองตอบเราทุกพรรค นะครับเข้าสู่ที่ประชุมของ8พรรคร่วม สมาชิกวุฒิสภาซึ่งเรากำลังทำงานอยู่ ตอบเราชัดเจนทางสาธารณะเราก็เอาความเห็นเหล่านั้นมาเข้าสู่8พรรคร่วม คำตอบอยู่ตรงนั้นครับเพื่อไทยก็จะตอบเอาคำตอบของ8พรรคร่วมนะตอบครับ
พี่หมอครับมองท่าทีล่าสุดของสวยังไงครับ ก็คือมีสวออกมาแสดงความเห็นเสนอวันเลื่อนนายกออกไป โดยบอกว่าอยากให้เพื่อไทยเนี่ยมีจุดยืนให้ชัดเจนก่อนว่าสุดท้ายแล้วจะเดินต่อไปกับก้าวไกลหรือว่าจะเปลี่ยนแล้วค่อยไปสู่จุดที่ว่าวันที่เลือกนายกฮะ
เราจะไปพบสวอยู่
มันมีคำถามแฝงอยู่2คำถาม
ครับ
เอาเรื่องการเลื่อนวัน การประชุมตามข้อเสนอใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นการประชุมร่วมรัฐสภานะครับเรามี3ฝ่าย เพราะฉะนั้นความเห็นของ3ฝ่ายที่จะเสนอต่อท่านประธานเนี่ยมีความ
ต่อ
จำเป็น
ไม่เอาแล้ว
นะครับมีความจำเป็นที่เราต้องมาประมวลว่า มันมีความจำเป็นต้องเลื่อนไหมนะครับและเหตุผลการเลื่อนคืออะไร มันอยู่ตรงนั้นมากกว่านะครับ ไม่ใช่เป็นประเด็นเรื่องของการรายละเอียดของการเสนอไม่เสนอครับ
ครับเดี๋ยว
คุณหมอครับคุณจตุรนต์ได้ออกมา แสดงความคิดเห็นว่า ทางพรรคเพื่อไทยไม่ควรที่จะนำพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติเข้ามาอยู่ในการจัดตั้งรัฐบาล ตรงนี้จะมีการพิจารณาแบบไหนยังไง
ถามว่าความเห็นของสมาชิกพรรคเพื่อไทยเราที่ออกแสดงความเห็นในสื่อสาธารณะนะครับ เป็นเสรีภาพครับ เป็นเสรีภาพของสมาชิกแต่ละท่าน เราเองไม่ได้มีปิดกั้น ถ้าเรามีการปิดกั้นรับรองไม่ออกมาอย่างนี้นะครับสังเกตออกมาหลากหลายมาก ก็ถือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นในมุมของเสรีภาพของแต่ละท่านนะครับ ถามว่าจะดำเนินการอย่างไรเนี่ยเราก็ดู ว่า มันมีผลกระทบเชิงบวกเชิงลบอะไรหรือไม่นะครับถ้ามันเป็นบวก มันก็เป็นมุมที่ดี นะครับถ้ามันเป็นลบเราคงต้องมาพูดคุยกันเท่านั้นเองครับ
ครับ
คุณหมอคะ บอกว่า ยืนยันว่า8พรรคร่วมยังเหนียวแน่นอยู่ หากว่า เอาข้อหารือทั้งหมด2วันเนี้ยไปคุยกับ8พรรคร่วมแล้ว8พรรคร่วมไม่เห็นด้วยปัดตกอย่างเงี้ย8พรรคร่วม คุณหมอก็จะกลับมาว่า8พรรคร่วมก็ยังอยู่ แล้วก็จะปัดตก2วันนี้ไปใช่ไหมคะ
เป้าหมายคือ375ครับ เป้าหมาย8พรรคร่วม อยู่ที่375ข้อเสนอของสสสวที่เรามานำเสนอเนี่ย ถ้าเขาปัดตก ความหมายก็คือ8พรรคร่วมเราก็กอดกัน ก็ได้แค่324อย่างมากนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมาพิจารณาร่วมกันไงครับ ว่าจะได้ให้375ได้ยังไงครับ
ก็ถอยกลับมาอยู่8พรรคร่วมเหมือนเดิม
เอา8พรรคร่วมเป็นตัวตั้งในการพูดคุยครับ ถ้า8พรรคร่วมอยู่แล้วมันได้375เนี่ยมันก็จบเลยนะใช่ไหมครับ
หัวหน้าคะขอ ขออนุญาตถามอีกคำถามหนึ่งคือตอนนี้มันมีประเด็นว่า คือมีการถามคุณหมอในโซเชียลในอะไรเงี้ยแม้แต่คุณสิทธาก็แบบเหมือนเอาคลิปมาถามว่าคุณหมอยังจำได้ไหมว่าเมื่อตอนที่ไปดีเบตเนี่ยเคยพูดไว้ว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ร่วมกับสองลุงถ้าเกิดวันนั้นมาถึงคุณหมอจะยอมที่จะลาออก ก็เลยมีคำถามย้อนกลับมาถามคุณหมอว่าเรายังจำคำพูดณวันนั้นได้ไหม
คำถามว่าจำคำพูดได้ไหมจำได้ตลอดครับ ยิ่งขนาดนี้เนี่ยเผยแพร่ในโซเชียลเยอะมากยิ่งจำได้ดี สถานการณ์เหตุการณ์ขณะนั้นคือเหตุการณ์จริงครับไม่ปฏิเสธ แต่ถามว่าจะมีเหตุการณ์ข้างหน้าหรือไม่รอให้สถานการณ์จริงมันเกิดครับจะได้พิจารณาตอบครับ
ถ้าเกิดว่ามีการร่วมกับ เกิดว่าสองพรรคสองลุงจริงพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติจริงคุณหมอจะ
ก็ขอให้สถานการณ์มันเกิดจริงก็จะได้พิจารณาตอบคำถามครับ
ยังยึดแนวทางว่าจะต้องลาออกไหมหรือว่าจะ
ก็ขอให้สถานการณ์มันเกิดจริงครับ
โอเคนะครับ
จะตอบคำถามแน่นอนครับ
ขอสุดท้ายเลยนะครับสุดท้ายคำถามเดียวครับอ่ะ
คุณหมอเงื่อนไขที่ทางพรรคก้าวไกลเขาตั้งข้อสังเกตว่าพรรคเพื่อไทยกำลังทำข้ามขั้นตอนใน3ข้อที่คุยกับสวสสตรงนี้ครับจะตอบก้าวไกลยังไง
พรรคก้าวไกล บอกว่าพรรคเพื่อไทยทำขั้นตอน3ข้อ
ที่มีการไปพูดคุยกับสวกับ
ต้องถามว่าก้าวไกลที่พูดคือก้าวไกล ในนามอะไรในนามสมาชิกในนามของ ตัวแทนในนามของ กรรมการบริหารที่เจรจาร่วมกับเรามันมีก้าวไกลหลายมุมต้องให้ชัดตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราเองชัดเจนว่าคณะเจรจาก้าวไกล ซึ่งประกอบด้วยเลขาธิการพรรค รองหัวหน้าพรรค2ท่านอยู่ในที่ประชุมร่วมกับเรา เรากำหนดแนวทางมา1 2 3ภายใต้เงื่อนไขระยะเวลาจำกัดนะครับและการพูดคุยของเราไม่ใช่เชิญมาจัดตั้งรัฐบาล ใช้ว่าเป็นการพูดคุยสอบถาม แนวทางแนวคิดต่างๆที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ มันเลยเป็นที่มาว่าทำงานคู่ขนานได้สวก็ทำไปฝ่ายสสเราก็ทำไปเรามีเวลาน้อยครับไม่ใช่บอกจากสวแล้วมาเริ่มต้นด้วยสส อันนั้นมันหมายถึงว่าต้องเชิญมาร่วมรัฐบาลเลยถึงจะเป็นจังหวะลำดับอย่างนั้นแต่นี่เราไม่ได้บอกร่วมรัฐบาล เราบอกเราเชิญมาเพื่อปรึกษาหารือถึงแนวทางถึงทิศทางของแต่ละพรรค นะครับมันเลยสามารถที่ทำคู่ขนานได้ซึ่งอันนี้เราก็พูดคุยกันแล้ว ชื่อพรรคการเมืองต่างๆนะครับเราก็เสนอกันที่ประชุมแล้ว ทุกคนยังแย้งบอกพรรคนี้ผมลำบากใจนะ แต่ว่ายังไงก็ต้องพูดคุยเป็นสิทธิ์ของเพื่อไทยที่ดำเนินการ ที่ประชุมพูดอย่างนั้นนะครับมีบันทึกประชุมครับต้องเรียนด้วยความเคารพเราต้องดูว่าก้าวไกลที่เป็นอำนาจตัดสินใจหรือว่าเป็นความคิดเห็นของสมาชิกทั่วไปเราต้องให้ความเป็นธรรมกับก้าวไกลด้วยนะครับ
ครับโอเคนะครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขออนุญาต ให้สื่อเข้ามา insert
ได้เลยพี่
เพราะว่าทำ
ได้ครับ
โปรโตคอลเป็นทางการ
ทำไมต้องอย่างนี้พอได้คุย ดี
เข้าใจนะ
ชัด ชัด
ชาเขียวที่พรรคชาติไทย
ไม่ใช่ชาเขียวเรื่องของเราต้องนมชมพู หัวหน้าพรรคเพื่อไทยหลายแก้วแล้ว
ไปทางนู้นหน่อยเดี๋ยวสักครู่นะครับ
จนกระทั่งมีคนเปลี่ยนนามสกุลพี่เป็นจากสีแก้วเป็นสีแก้ว
อร่อยกับนมชมพู